สุโขทัยเมืองรุ่งเรืองโบราณ น้ำยมไหลผ่าน ชั่วการที่วาราตรี12 เดือนเพ็ญแจ่มใส เล่นไฟเผาเทียนทุกปี ประเพณีที่ฝังใจ พ่อขุนศรีทรงก่อสร้างธานี พ่อขุนรามที่ประดิษฐ์คิดลายเสือไทย ไพร่ฟ้าประชานาใส ทำมาหากินตามใจ เริ่มสมัยยุคไทยฟูเฟื่อง ศรีสัชนาลัย นั้นเคยยิ่งใหญ่ในสมัยไทยรุ่งเรือง เครื่องปั้นดินเผา ของเราลือเรื่องมีค่าประเทืองล้ำเลยยิ่ง สิ่งล้อมดวงใจกราบไหว้บูชา พระคุณแม่ย่าสักการะเหนือทุกสิ่ง รุ่งแล้วอรุณเบิกฟ้าประชาสำราญใจยิ่ง สุขใจจริงสุโขทัย สิ่งล้อมดวงใจกราบไหว้ บูชาพระคุณแม่ย่าสักการะเหนือทุกสิ่ง รุ่งแล้วอรุณเบิกฟ้าประชาสำราญใจยิ่ง สุขใจ จริง สุโขทัย
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านตลอดจนศาสนิกชนทั่วโลกนะคะวันนี้ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะศรีสัชนาลัยบริเวณทุ่งหนองช้างณบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระมหาธรรมราชาลิไทยพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 6 ราชวงศ์สุโขทัยพระผู้ทรงเป็นองค์อัครนูปถัมภกในพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงมีคุณูปการกับแผ่นดินไทยด้วยพระอัจฉริยภาพท่านทรงผนวดท่านทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและทรงวรรณกรรมไตรภูมิพระร่วงอันเป็นมรดกสำคัญของชาติไทย 8 เมษายนของทุกปีค่ะพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยโดยเทศบาลศรีสัชนาลัยท่านนายกวิเชียรพรหมพิรามพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนและราชการส่วนจังหวัดทุกภาคส่วนราชการได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการถวายสักการะอย่างงดงามยิ่งนะคะสมพระบารมีสำหรับในปี 2555 ในโอกาสพิธีงานสงน้ำอวยทานสงกรานต์ศรีสัชนาลัยประจำปี 2555 ปีนี้นั้นอันเป็นปีพิเศษเป็นปีที่พ้องกับ 2,600 ปีพุทธชยันตีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณตลอดจนเป็นปีที่ 667 ที่พระมหาธรรมราชาลิไทยได้ทรงวรรณกรรมไตรภูมิพระร่วงอันเป็นมรดกสำคัญของชาติไทยตราบถึงปัจจุบันนี้ในปีนี้จึงมีการจัดพิธีเฉลิมพระบารมีอย่างยิ่งใหญ่ในพิธีบวงสรวงแล้วก็ถวายสักการะพระมหาธรรมราชาลิไทยมีการจัดประดับตกแต่งสถานที่ณโคมจำนวน 555 ดวงตลอดจนมีพิธีถวายสลากพัดอันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวศรีสัชนาลัยสืบนานมาเป็นร้อยปีโดยจัดอาหารคาวหวานเป็นสำรับถวายพระภิกษุสงฆ์จำนวน 555 รูปแล้วก็เชิญชวนพี่น้องทั้งชาวจังหวัดสุโขทัยพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะคะมาถวายสักการะตลอดช่วงเวลาวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 เมษายนก็จะได้รับพุทธมงคลนะคะเป็นหนังสือพระราชประวัติตลอดจนพระไตรปิฎกนะคะฉบับเปิดกรุเมืองสวรรคโลกเป็นพุทธมงคลที่น้อมนำกลับไปบูชาที่บ้านตลอดจนเป็นบทสวดอันเป็นมหามงคลยิ่งสืบไปก็ขอเชิญนะคะมากราบสักการะได้ที่ทุ่งหนองช้างอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยตลอดในช่วงระยะเวลางานและตลอดไปค่ะ
สุโขทัยเมืองรุ่งเรืองโบราณน้ำยมไหลผ่านชั่วการที่ว่าราตรี12 เดือนเพ็ญแจ่มใส เล่นไฟเผาเทียนทุกปี ประเพณีที่ฝังใจ พ่อขุนศรีทรงก่อสร้างธานี
นะครับซึ่งเป็นประเพณีของชาวศรีสัชนาลัย มาหลายร้อยปีนะครับ ก็ได้อนุรักษ์ คือเทศบาลพยายามจะอนุรักษ์ที่ตัวนี้ไว้นะครับ คือ เพื่อเป็น เอกลักษณ์ของ ศรีสัชนาลัยต่อไป ภายภาคหน้าครับ
ยุคไทยฟูเฟือง ศรีสัชนาลัย นั้นเคยยิ่งใหญ่ในสมัยไทยรุ่งเรือง เครื่องปั้นดินเผา ของเราลือเลื่องมีค่าประเทืองล้ำเลยยิ่ง สิ่งล้อมดวงใจกราบไหว้บูชา พระคุณแม่ย่า สักการะเหนือทุกสิ่ง รุ่งแล้วอรุณเบิกฟ้าประชาสำราญใจยิ่ง สุขใจจริงสุโขทัย
ค่ะนี่แหละค่ะรายการอบจชวนเที่ยวจังหวัดสุโขทัยค่ะ